โอเคครับ สวัสดีครับ พอดีวันนี้มาบิน F-15 อีกชุดไฟหนึ่งนะครับ คลิปแรกที่เรา first flight ที่เราบินกันไปนั้นเป็น 2217 3000 kV นะครับ speed 45A ชุดที่ 2 ที่ FPV บินตามอันนั้น 2212 1900 kV นี่เรามาเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ใหม่ครับ เป็นของ Redcon 2217 ครับ 2217 2500 kV ใบเบอร์ 6 นะครับ speed ใช้ 60 ครับ ต้องออกมาไว้ข้างนอกครับมันร้อน เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าจะกินกระแสไหม เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยววัดแบตให้ดูก่อนนะครับ 12.5 ครับ แบตไม่ค่อยเต็ม การวางแบตวางได้หลายรุ่นนะครับ 3,000 2,200 อยู่แนวนี้ 1,500 อยู่แนวนี้นะครับ speed ต้องไว้ข้างนอกครับร้อน ขวาขวายกซ้ายซ้ายยกครับ up คือขึ้น down คือลง เฮ้ยปวดหัวเบาวะ นิ่มๆครับนิ่มๆ
วัดด้วยนะ เออ
เดี๋ยวเรามาดูวัดแบตกันนะครับ เราประมาณกี่นาทีแล้ว
5 นาที
แจ๋ววัดแบตกันดูครับ ว่าเราบินเมื่อกี้ แบตจะเหลือดีเท่าไหร่
ว่ากล้องมาใกล้ๆเออซูมกล้องใกล้ๆเออตั้ม
ถือว่าต่ำครับ10ครับแต่ระดับเล่นระดับนี้ก็น่าจะต่ำอยู่ครับแบต 3,000 โอเคครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ